สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะมาดูร้านชิดปากแปรเด้อวันนี้เขาเฮ็ดหยังกัน
มาแล้วเนี่ย ถ้าคงไปไม่อยู่นี่ดู คนนี้นี่งานการก็ไม่ทำได้แต่เดิน
ฮะ
เนาะพี่หมอนเนาะ
อืม
ใช่ไหม
มาทำอยู่เมื่อกี้นี่
บอกว่าเซ็น
นั่นแหละได้ไปขายของไม่ส่วนตัวไม่เคยบ่นเนาะพี่หมอนเนาะ ก็บอกว่าหนูอยู่ใกล้ลุงพี่หมอนอยู่ใกล้ลุงยิ่งกว่าหนูอีกเนาะ ก็บอกว่าหนูไม่ทำอะไรพี่หมอนยิ่งกว่าหนูอีกเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็บอกหนูทำแต่ศาลาพี่หมอนเช้ามาก็ไม่ทำอะไร
ใช่ค่ะ มาถึงก็มาทำแค่ตรงเนี้ยยายก็
ไม่ ร้าน
อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนั้น
เปิดเครดิต
หลังจากเปิดเครดิตไว้ว่าอะไรนะ
ดัง FC บอกแล้ว
ไม่หนีไม่หนี
สวัสดีตอนเช้าค่ะ คุณลุงจิมมี่
ถ้าเจ้าเป็นสาวเด้อ
เอาแล้วตอนนี้ข่อยไม่ได้เป็นสาวบอก
ถ้าเจ้าถ้าสมัยก่อนจะเป็นสาวข่อยพ่อเจ้าในย่านอยู่เด้อย่าน
ย่านว่างใด
ย่านข่อย
ซื้อสดฝั่ง
ไปไปเฮ้าสิ
ถ้าเจ้าเป็นสาว
ฮะ
เอา
ก็บ่เลือกเจ้า
เลือกแน่เห็นว่ากระได
ถ้าแกหุ่น
เห็นว่าแต่
แสดงว่าชอบลุงจิมชอบ
ถ้าไม่สวยก็ไม่ใช่สมร ชาแนล
เจ้าหุ่นหรือเอาใจหรือเอาขยัน
ผู้ใดบอกว่าข่อยบ่งามก็บ่เป็นหยังข่อยงามผู้เดียวก็พอ
หุ่นดีขยันเลือกอะไรสามอย่าง
เรื่องหุ่นดีจักอย่างเลยยาย
มันปิดมันเปิดสายยางมันยังมันปิดเอง
ลาวันนะ
เอา
เขารู้นั่นเห็นไหมลุงจิมวันนี้มาโชว์อีกแล้วเห็นไหมเอามาให้คนเขาชื่อของบ้านดูหน่อยนี่นะ
ร้องไห้เมื่อวานนี้วันนี้หายแล้ว
แม่
หายเลย
แม่วันนี้ลำกับลุงหน่อยเด้อลำฟรีลำฟรี40,000 sub
เรากับลูก40,000 sub แล้ววันไหนจะไปเลี้ยงข้าวต้มที่ได้ที่ปังอ่ะ
ไม่เลี้ยง
เดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงให้ก็ต้องคนละสองถ้วย
หมดแล้ว
ไม่กินเยอะกว่านั้นน่ะ
มีการกำหนดอีกนะว่าจะเลี้ยงพอให้เป็นนะแต่พอไปกินของเขานะสั่งก่อนเจ้าภาพอีกนะสั่งกุ้งงั้นโอ้โห สมรชาแนล
ก็อยากกินกุ้งเนาะ
ได้พร้อมไหม
พี่หมอน
ต้องดึงออกมา
พี่หมอนจะเลี้ยงเหรอหนูก็อยากกินกุ้ง
ได้
โอ้ไม่มีเงินขยันขนาดนั้นหรอก เงินผู้แก่ก็ยังไม่ถึง2,000นี่
พี่แจบอกว่าพี่ลาวันไปว่าอยู่ใจกล้า
ป้าได้พร้อม
นอนครับเอาลูกเกมนอนนะความหน้าลง
อ้าวชิดเปิดร้านใหม่บอกว่าจะเลี้ยงแม่ไอ้โจ๊ก
พี่หมอน
ฮะ
คุณกัลยาบอกว่าให้ยายสมรทำคอนเทนต์ใหม่รับนวด 20
ฮะทำอะไรนะ
รับนวด
ได้ได้
แต่ไอ้ชิดเขาไม่ให้มาร้านเขาหรอก
ลูกกิมรับแล้วบัด
หนังท้องตึงหนังตาหย่อนกินโจ๊ก
คุณโสภาสวัสดี
กินเสร็จแล้วนอนตรงนี้เลย
คุณโสภามาช่องแม่ด้วยเด้อ
พอดีกับโตเจ้าเลยนะ
อ้าวเดี๋ยวยายจะไป
โอ้ยไอ้ชัยนี่คุยเก่งจริงๆเนาะ
เป็นตาหา
พอดีเลย
ค่ะ
ลงเลยบ่
นี่
คลิปนี้นะคะ
ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวจะมานอนอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กินแล้วนอนกินแล้วนอน
เออ
บักชิด
เอาออกได้
สร้างภาพมันลุงยังบอกเลยไม่ทำอะไร
ออกได้บ่นี่
มันกำลังอ่านคอมเมนต์ FC อยู่แหม
อันนี้ออกได้บ่นี่
ไปแล้วยายสมร
สองสองชิ้น
ไม่หนังนี่ เขาให้มาเฮ็ดเบียก
สองชิ้นสามชิ้นมาคืนนะบัตรชิ้น
คอยกินคอยกิน
แบบคอยนี่
คอยกินข้าวต้มร้านนี่คอยเสียเสร็จเลยวันนี้นะเสียเสร็จแล้ว
เจ้ากินข้าวต้ม
บ้านคอยไปทางไหนยังบูเลยวันนี้
พรุ่งนี้คอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากเล่นแล้ว
เดี๋ยวจะบอกอะไรให้ทุกคน การที่พี่หมอนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวการที่พี่หมอนเข้าไปนั่นน่ะเขาฉลาดนะว่ากล้องทุกกล้องจับมานี่เขามาโพสท่าให้ดู
ดีเลยนี่มันดีนะแม่
ก็ยายไม่โดนเลยให้ลุงกินหน่อยยายหมอน
ไล่จริงๆพี่หมอน
อาจารย์ นี่นี่
ดูที่ยายหมอนทำอะไรโครงบ้าน
อีกหน่อยมี
ยายหมอนเนี่ยมันแอคอยู่เขาไล่
ถ้าคลิปนี้ลงไปนะจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เพราะพันนี้มันอยู่ใน
ใช่เขายกหินตักน้ำ
นวด
ลุย
นวดอีกต่างหาก
ที่ดินที่โคนน้ำนาเกี่ยวข้าวกันไม่ดูเนาะ
ข้าวต้ม
นะคะ
อันนี้ข้าวต้ม
เท้าเลยยายหมอน
คุณวินขอบคุณครับคุณฟลุ๊ก
เรื่องเจ้าเรื่องอย่าง ยังมาท่านในนวดอีกเรื่องเลยไปดีกว่า
ยังไม่ทันนวดเลยพวกจะเรียกกลับมา
10 บาทนางแบบตลอดเลย
คือในยาม
เลี้ยงยายสมอนเลี้ยงยายสมอน
ต่อต่อต่อ
ไอ้เจ๊เอาออกไปเลย
ไม่เลี้ยงเลี้ยงเอาเลย
ไปไปกลับที่พัก
กลับ
กลับที่พัก
เวลาปล่อยแล้ว
ถึงเวลาถึงเวลาปิดโรงพยาบาลแล้ว
พี่ตะวันแล้วเข้าห้องเข้าห้อง
กูสงสารเสือจังเลยเนี่ย
ฮะทำไมเหรอทางนู้นเงียบเหรอ
มายืนอ้อย อันนี้แหละ
ก็เลือกมาที่เอาอีหยังก็เลย
สิเห็นไหมตาดีจัดเลย
แบบไหนแบบนี้แหละอันนี้ข้าวต้ม
นะอย่าบ่นมากเดี๋ยวผิว
เจ้าอ่านป้ายว่าเจ้ามืดในตาเนี่ยเจ้ามืดในตาเนี่ย
ไอ้คิด
บริการด้วยตัวเอง
เออ
โอ้ยเมื่อหลังแม่
เจ้ามืดในตา
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊พี่หมอนขอจับ
พ่อค้ากิน
พี่หมอนขอจับแค่โพสท่าพอโพสเสร็จปุ๊บลงแล้วพี่หมอนมาม่า
ไม่
ของเบ้ยไม่อย่างเมียน
เจ้าบาทเฮ็ดอันนี้นะ
ไปท่องกินไปท่องกินไป
เสียเสียเสียเจ้าบาทเฮ็ดอันนี้นะ
เฮ็ดเอง
ไอ้
สู้ๆค่ะคุณยุพา
ตัวหนังสือนี่นะ
พี่แตงบอกเต็มคาราเบลเลยคุณกัลยาบอกร้านชิดลูกค้าตรึม
เมื่อไหร่จะ
มีแต่คนมาบ่นมาคุยนะแค่ไอ้ชายนั่นเสียงดังมากเลยคุยเก่งมากเอามีแต่คนจะมา
เขาจะเปิดทั้งสองมือ
สนใจอ่านคอมเมนต์เขาจะคิดว่าเขาสำคัญถ้ามาไม่ต้องอ่านนะคะ
สอบถามเลยครับสองวันนี้
ขอด่านิดนึงก็
ตังค์
คนนั้นบางคนนี้บาง
พี่ยุพานะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณนะ
หนวกหู
ได้เยี่ยมเลยค่ะคุณเออคงปาน
แต่ว่าไม่ซื้อใช่ไหม
คงปานมาที่นาเลยจะได้เห็นเลยใช่ มาที่นาเลยมานอนอยู่นี่นะ ถ้าไม่มีที่นอนก็มานอนอยู่ข้างถนนตรงนี้ก็ได้นะ
อันนี้ไปให้เขา
มานอนอยู่ริมถนนหรือไม่ก็มานอนกับพวกกันเนี่ยปากแปรหรือไม่ก็สีด็อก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 หรือไม่ก็นิกกี้นิกกี้ยังได้นอนดีกว่าอีกนะนิกกี้น้องไม่ยังดูดีนะโคงปานมานอนอยู่แถวนี้นะตื่นเช้ามาก็มาดูก็ทำอะไรกันนะกลางคืนก็ดูก็เสร็จพอเขากลับนอนโคงปานก็มานอนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะเอาเศษ
จะขายหลาดต่ออยู่40,000
ให้ คุณภรรยาทำให้แอดปากเก่งนะ คุณรัตวดีบอกอย่าไปสนใจมันค่ะ
ลูกกินลูกกิน
ปากชารักมากกับหาที่โคกหนองนาใช่
ตายเลย
รู้สึกว่าคนเยอะไงแบบนี่ทำเลดีเราขายร้านต่อเลยสิ
8 โมงแล้วโอเคคุณนาจัดเลยค่ะเต็มคาราเบลเลย
มาจาก
มาจาก 20เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
พี่รอนะ สู้พี่สวัส
เอาเบอร์บัญชีมาเลย
ชูปิ๊กนักรบนะคะ พอแล้ว FC เดี๋ยวจะไปแอดรอปาด
คือ
แอดรอเป็นคนที่
เดี๋ยวเราจะขายไปอีกสักพัก
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ทำเลดีๆทำเลดีๆอะไรเงี้ยคนมาเยอะไหมทุกคนมาเยอะเดี๋ยว
ถ้าไม่ใช่ เถียงใจขาดแล้วก็
เลยโอนเข้าบัญชีให้นี่เลย
ต่อให้สู้ไม่ได้
ขายบ่
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
นะ
ตายก็ยอม FC
อาบอกแล้วเจ้าว่าจะเปิดได้ ว่าจะเปิดได้
สู้ไม่ได้ก็จะสู้นะ FC นะ
อันนี้ขาย100,000
โคงปานะคุณยุปพี่ยุพานะคะคุณรุจิขอบคุณนะคะ สนุกดีนะไม่เหงาสาวร้องใช่ค่ะคุณรุจิ
หมายว่า
แอดชิด
เปิดร้านเช่าโพด
เดี๋ยวไม่ใช่
เปิดร้านต่อหมด
คุณรุจิหัวเราะนะคะ
เสียงดังเต้นเศร้าไง
พี่สี
ถังขยะหาย FC ถังขยะย่าย
เสียงคุณยายสมรค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้เด้อบุญไหว้น้อยหนึ่งเด้อทำไมชิดจะขายร้านแล้วนะคะ
รักเช้าวันใหม่สดใส
ชิดทำไมถึงจะขายร้าน
อาชีพ
เจ้าเปิดร้านใน2 มือเจ้าสิขายร้านมันเป็นความแบบใดเนี่ย
ส่วนมาก
ขายดีแห้งแต่ว่าสิปิดร้านแล้วว่าสั่น
7 โมงเช้าเนาะ ก็อาหารเช้าถ้าใคร
แนนแต่ผู้ใดมาก
รีบนะครับข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มกินโจ๊กได้นะครับ
ก็ FC ถ้าใครมาตอนเช้าก็มา
ชิดบอกว่า จะขาย40,000แล้วว่าสั่นก็สิขายถูกแท้
ถูกยังแม่
ร้านนี้ไม่จำกัดเสียงดัง
เออวันนี้ร้านนี้ไม่จำกัดเดซิเบลครับผม ไม่จำกัดเสียง สนุกสนานเฮฮากันไปนะครับ เออ
แล้วมาอีกที่ละ
ครับผมมันน่าจะ
ถังขยะอยู่ไหนยายนี่
ปลาวงปลาหวานนะ
ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเนาะ
ขอจะบ้า
โอ้เด้เอออย่าเฝ้าเว้า
เอาบนตะกร้าน่ะมา
พี่บุตรพี่บุตร
ข้างหน้า
พี่บุตรเอามาม่าญี่ปุ่นมาขาย ย่างลูกชิ้นขายด้วยก็ดีนะเสียวว่าง เราก็อ่านแมวเรื่องอย่างนี้ ถ้าอยากให้อ่านนะแมวนะ
นี่นะ
ลูกค้าประจำนะครับ
ขายดีจน2 วันเปิดร้านมาจะปิดร้านแล้วเหรอวะสันเพิ่นคือสิปิดร้านเร็วแถลุงจิมสิซื้อต่อบ่
เบิ่งครับผมมา
เพิ่นว่าเพิ่นจะขาย
เออ
40,000
คือขายถือแท้
เออ เขาจะเซ้งร้านแล้ว40,000
โอ้ยเพิ่นสิเซ็งร้านแล้ว40,000
มันเป็น
ขายอีหลีแล้วไม่ขายอีหลีไปถามคนนี้
แล้วก็นอนใช่
ขายอีหลีบ่
ก็
ขายอีหลีบ่40,000เพิ่นสิซื้อแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเงินมาให้
คือไม่ต้องจ่ายเงิน
มีโจ๊กป่ะ
พูดกันเล่น
เขาบอกให้ลง
ยาย